เป็นทั้งเบาหวานทั้งความดันก่อนที่มาพ้อกาแฟสองตัวนี้ อ่อนล้าอ่อนเพลียตื่นมายามเช้าก็บ่สดชื่น ต้องใส่แขนพยุงลุก สองซองแรกก็มีอาการดีขึ้นผิดผิดปกติก็เก่าจากลุกยาก ลุกมายามเช้าก็มีการเบาตัวลุกง่ายคล่องก็เก่า หลังจากขึ้นบันไดมีเมื่อยก็ก็หายแน่แน่จะกว่าที่ขึ้นบันไดชั้นสองชั้นสามนี่ก็เหนื่อยต้องพักผ่อนก็ได้ขึ้นบันไดได้ ทุกมื้อนี้ก็มีอาการแบบว่าดีขึ้นหลาย เพราะว่าตอนนี้ลุงอายุห้าสิบเก้าปีแล้วก็เฮ็ดงานโรงงานได้ปกติ บ่มีอาการเมื่อย เอออาการก็ดีพอมากินกาแฟตัวนี้แล้วทุกมื้อนี้กินหมดสามกล่องแล้ว กินจากต้อนเนื่องมาแล้ว ไม่ได้กินยี่ห้ออื่นแล้วกินกาแฟตัวนี้แหละตอนนี้ เบาหวานความดันไปหาหมอหมอก็ย่อง เออว่าลุงจะทำอะไรมาถึง ความดันความเบาหวานถึงดีอย่างนู้นอย่างนี้เขาหาว่าเราควบคุมอาหารได้ดี พอว่ากินกาแฟตัวนี้แหละ